สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เผอิญวันนี้อยากจะ sharing หัวข้อที่ได้อ่านในบทความ ในวันนี้ของผมนะครับ เนื่องจากมีโอกาสได้อ่านบทความของ Harvard Business Review นะครับในวันนี้หนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่มีความคล่องตัวนะครับ ที่สมัยนี้ก็จะใช้คำว่า Agile Planning นะครับ ซึ่ง Agile Planning ที่ดีต้องมีองค์ประกอบด้วยกัน 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็เป็นในเรื่องของ Framework นะครับที่สามารถที่จะจัดการกับอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันที่ 2 ก็คือจะต้องมีความสามารถในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงที่มีความถี่จำนวนมากในอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือเป็นในเรื่องของเวลาที่มีคุณภาพสำหรับในการที่จะค้นหากลยุทธ์ที่เหมาะสมในการดำเนินการสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับและก็เรื่องสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของทรัพยากรครับที่เราจะต้องมีทรัพยากรที่พอเพียงนะครับในการที่เราจะสามารถที่มีความยืดหยุ่นในการจัดการกับโอกาสที่จะสามารถเกิดขึ้นในอนาคตได้ตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ 4 หัวข้อหลักครับ ที่จะทำให้เกิด Agile Planning จาก Harvard Business Review ครับ ก็อ่านแล้วดีก็เลยมาบอกต่อครับ ขอบคุณครับ